บทที่สี่ ปานแก้วนภารู้สึกอาลัยใจหายเมื่อจากไร่ฝางคำด้วยเธอไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้กลับมาที่นี่อีก ถึงแม้เธอจะถูกป้าส่งมาอยู่ที่ไร่ในสภาพที่ไม่แตกต่างไปกว่าเด็กรับใช้ทั่วไป เธอก็ยังได้รับความเมตตาปราณีอันอบอุ่นจากพ่อนายฝางคำและแม่นายสารพีมากกว่าที่เธอได้รับจากหญิงผู้ได้ชื่อว่าเป็นป้า นอกจากจะได้รับความเมตตาปราณีจากเจ้าของไร่สองสามีภรรยาผู้มีจิตใจประเสริฐแล้ว เธอยังได้รับความรักจากอินทร์อิทธิเดชทายาทคนเดียวของพ่อเลี้ยงฝางคำ แม้ยังจะเข้าใจความรักนั้น แม้จะยังเข้าใจความรักนั้นไม่กระจ่างนัก แก้วก็อดภาคภูมิใจไปตามประสาหญิงไม่ได้ ผู้ซึ่งเอ่ยปากฝากรักเธอเป็นอินทร์รูปงาม ซึ่งเป็นที่ใฝ่ฝันของหญิงสาวทั่วไป แต่แต่เขากลับมารักเธอ เธอเป็นผู้ที่เขารักและจะไม่ลืมชั่วชีวิต จะอย่างไรก็ตาม แก้วอยากจะมั่นใจว่าอินทร์รักเธออย่างแท้จริง เพราะเขาไม่เคยใช้อำนาจของการเป็นนายล่วงเกินเธอให้เสื่อมเสีย ทั้งทั้งที่เขาอาจจะกระทำได้ โดยเธอไม่มีทางที่จะต่อสู้หรือป้องกัน แต่อินทร์ก็ไม่ทำ เขาให้เกียรติเธอ ไม่เคยทำสิ่งใดให้เธอมัวหมอง ขุ่นข้องหมองใจ เพราะเหตุนี้กระมัง ใครๆจึงชอบเรียกเขาว่า สุภาพบุรุษอินทร์ เมื่อระลึกถึงเจ้าของไร่ฝางคำและบุตรชายคนเดียวของเขาแล้ว เด็กสาวก็อดคิดถึงห่วงใยไปถึงเชลยของไร่รวงทิพย์ไม่ได้ เมื่อเธอจากมาแล้ว ต่อจากนี้ไปชายสูงอายุผู้นั้นคงหมดหวังที่จะได้ลิ้มรสอาหารอื่น นอกจากข้าวเหนียวนึ่ง ซึ่งปั้นเป็นก้อนกลมๆ ขนาดไล่เลี่ยกับไข่เป็ดมือละก้อน พร้อมด้วยน้ำวันละหนึ่งกระป๋องนม จากนั้นเขาจะไม่มีโอกาสได้รับสิ่งใดอีก ผู้ที่ทรมานเขาคือน้องชายของเขาเอง แก้วยังจำคำพูดของเขาได้ เขาต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ต้องการครอบครองทรัพย์สมบัติของฉัน ความโลภทำให้มนุษย์เราเห็นผิดเป็นชอบได้เสมอ เขาต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ต้องการครอบครองทรัพย์สมบัติของฉัน เชลยสูงอายุผู้นั้นได้บอกแก่เธอถึงความต้องการของน้องชายเขา อันเป็นเหตุให้เขาต้องถูกนำมากักขังไว้เยี่ยงนักโทษอุกฤษ ผู้ยิ่งใหญ่ ชายสูงอายุผู้นั้นเป็นใคร เหตุใดจึงไม่ยอมเปิดเผยชื่อของเขาแก่เธอ ทั้งๆที่เขาได้มอบสิ่งของสำคัญให้เธอไว้ด้วยความไว้วางใจ และกำไลซึ่งเธอซุกซ่อนไว้ในอกเสื้อเช่นเดียวกับของที่ระลึกของอินทร์นั้นสำคัญอย่างไรทำไมผู้ซึ่งเธอจะมอบให้นั้นจะต้องเรียกเธอว่าขวัญหล้า ขวัญหล้าเป็นใครหมายถึงอะไร ปัญหาต่างๆได้รุมเร้าอยู่ในสมองของปานแก้วดังนั้นเธอจึงนั่งเงียบมาในรถบรรทุกของหนานบุญมีซึ่งป้าจะจ้างหรือไหว้วานให้เขารับส่งเธอก็ไม่อาจจะรู้ได้ทั้งนี้ก็เพราะระยะทางจากไร่ฝางคำถึงที่พักของเธอนั้นอยู่ไกลโขซ้ำไม่มีรถโดยสารแล่นผ่านทางสายนั้น การนั่งนิ่งเงียบมาตลอดทางของแก้วทำให้เธอถูกนางพวงมองอย่างขุ่นขวาง เป็นอะไรไปยะนั่งตาปลอยฝันหวานฮะถ้าทางจะคิดถึงลูกชายพ่อเลี้ยงฝางคำกำมังตอนที่จะจากมาดูมองเขาอย่างอาลัยอาวรณ์นักหนิ หล่อนพูดเสียงเยาะยิ้มถากทาง แก้วไม่ได้ฝันหวานไม่ได้คิดถึงคุณอินทร์ เด็กสาวพูดเสียงสั่นเครือรู้สึกนึกอายหนานบุญมีเพราะเขาเป็นคนอื่นอาจเข้าใจผิดว่าเป็นจริงตามป้าพูดเก็บเอาไปเล่าสู่ผู้อื่นให้เธออับอาย ความจริงอินทร์ต่างหากที่มองดูเธออย่างอาลัยอาวรณ์เธอเสียอีกพยายามที่จะไม่มองเขา ดีแล้วที่เอ็งไม่คิดเพราะผู้หญิงอย่างเอ็งมันไม่มีดีไปกว่าผ้าขี้ริ้วสำหรับเช็ดตีนคุณอินทร์เขาหรอกข้าจะบอกให้เอาบุญ ใบหน้าของแก้วแดงก่ำดวงตาเป็นประกายกล้าขึ้นแวบหนึ่งเมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ของป้า แก้วไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้ป้าชิงชังเหยียบย่ำเธออยู่ตลอดเวลา ถึงป้าจะไม่บอกแก้วแก้วก็รู้ถึงคุณค่าของตนซึ่งอยู่เต็มหัวใจว่าไม่คู่ควรกับอินทร์อิทธิเดช เธอไม่เคยทะเยอทะยานใฝ่สูงและยังไม่เคยคิดอะไรเหลวไหลเกี่ยวกับเพศตรงข้าม วูบหนึ่งที่แก้วบังเกิดความปรารถนาที่จะแสดงให้ป้ารู้ว่าอินทร์ไม่เคยมองดูเธออย่างผ้าขี้ริ้วสำหรับเช็ดเท้าเขามองเธออย่างผู้ชายที่มองผู้หญิงอันเป็นสุดที่รักต่างหากสร้อยและเหรียญทองคำลงยาซึ่งมีคำว่าอิทธิเดชคงจะเป็นพยานได้เป็นอย่างดีว่าอินทร์มีความรู้สึกอย่างไรต่อเธอแน่ แต่แล้วแก้วก็ต้องยับยั้งความปรารถนานั้นเอาไว้เมื่อคิดได้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่เธอจะทำเช่นนั้น รังแต่ของที่ระลึกจะถูกยึด ดังนั้นเธอจึงพูดเพียงว่า ถึงป้าไม่บอก แก้วก็รู้จักตัวเองดี แก้วยังเด็กอยู่ แก้วไม่เก็บเอาเรื่องเหลวไหลมาคิดหรอกจ้ะ ให้มันจริงอย่างเองว่าเถอะ ข้ากลัวแต่ว่าหากไม่เอาตัวเองมา เองจะท้องโตให้ข้าขายหน้าชาวบ้านเขาน่ะสิ ป้า แก้วอุทานเสียงสะท้าน รู้สึกแสบชาไปทั่วใบหน้า ไม่ต่างอะไรกับถูกนางพวงตบเต็มแรง ทั้งเจ็บ ทั้งอาย เหลือบตามองไปยังหนานบุญมี เขาช่างดีใจหายแสดงเหมือน เขาช่างดีใจหาย แสดงเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ได้ยินอะไรด้วย ทั้งที่มันคงจะกลบสองหูของเขา สันดานของเองคงไม่ผิดไปจากนางแม่ของเองเท่าไหร่หรอก เชอะ ทำเป็นผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน ที่แท้ก็วิ่งแรดตามผู้ชายเข้ามา จะไม่ตามมายังไงได้ล่ะ ในเมื่อมันเกิดโรคมารหัวขนขึ้นแล้วนี่ นางพวงพูดไปถึงเหมือนวาดอย่างเยาะเย้ยเหยียดหยาม ไม่ว่าเวลาจะล่วงผ่านมานานสักเพียงใดก็ตาม เพลิงแค้น เพลิงริษยาอาฆาต ก็ยังครุกรุ่นอยู่ในหัวใจของหล่อน ไม่ส่างซา การได้ระบายออกมาจึงเป็นความสุขสำหรับหล่อน ไหนๆแม่ก็ตายไปแล้ว แก้วไม่เห็นว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาที่ป้าขุดคุยเอาขึ้นมาพูด แก้วพูดอย่างเหลืออด เสียงของเธอห้วนกว่าปกติ ทำไมจะไม่มีประโยชน์ อย่างน้อยก็คงทำให้เอ็งรู้จักนางแม่ของเอ็งดีขึ้นยังไงล่ะว่าวิเศษแค่ไหน แก้วไม่เคยคิดว่าแม่เป็นคนวิเศษเลิศลอย แก้วคิดแต่เพียงว่าหากแม่เป็นคนชั่วช้าสารเลว ก็จะต้องมีคนอื่นที่ชั่วที่เลวกว่าแม่อีกมากนัก เด็กสาวเน้นเสียงพูด ถ้อยคำของเธอทำให้นางพวงนิ่ง นั่งอึ้ง ใบหน้าร้อนเผา ในตาพองโปนของหล่อน แทบจะถลนออกมานอกเบ้าเพราะความโกรธ ในเมื่อหล่อนอยากจะคิดว่าคนอื่นที่แก้วเน้นเสียงพูดนั้น จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากหล่อน ฮึ ช่างเจรจายอกย้อนดีนัก อีแก้ว หากกูยังไม่ได้ขายมือให้คุณนายทองเย็นไปแล้วก็ กูจะแกล้งหาเรื่องตบมึงให้ฉ่ำมือ นี่กูกลัวว่าเดี๋ยวหน้ามึงจะบวมเสีย เขาจะเอาไปขายต่อพวกอาเซียได้ช้าหรอก มึงถึงได้รอดตัวไป หล่อนสำรากอยู่ในใจ พูดเพียงแต่ว่า หากมีก็คงไม่แคล้วเองนั่นแหละ ในเมื่อมันสายเลือดเดียวกัน แก้วนิ่งไม่อยากต่อล้อต่อเถียง ด้วยรู้ดีว่า ขืนพูด เธอก็จะได้รับแต่ความเจ็บช้ำ อับอายขายหน้า วันนั้นพอกลับมาถึงบ้าน ปานแก้วก็ตรงเข้าไปกราบตักที่หญิงสูงอายุผู้เป็นแม่ของนางพวง ยายพันยกมืออันเหี่ยวย่นขึ้นลูบไล้ศีรษะของแก้วอย่างปราณีรักใคร่ ครั้นพอคิดถึงวันที่แก้วจะจากไป น้ำตาก็คลอเบ้าตาของแก มาแล้วเหรอลูก จ้ะ ย่า แก้วตอบ เงยหน้าขึ้นมองย่าด้วยสายตาอ่อนโยน เมื่อสิ้นพ่อแล้ว ผู้ที่ให้ความรักความอบอุ่นแก่เธอตลอดมาก็คือ หญิงสูงอายุผู้นี้ ฉะนั้นถึงแม้แกจะไม่ใช่ย่าอันแท้จริง แก้วก็รักเคารพแกดุจเดียวกับแกเป็นแม่บังเกิดเกล้าของพ่อ ยายพันธุ์พินิจดูความผุดผาดผ่องใสของเด็กสาวที่แกเอ็นดูรักใคร่อยู่ครู่หนึ่ง ก็พอจะรู้ว่าถึงแม้จะไปอยู่ที่ไร่ฝางคำอย่างเด็กรับใช้ ทุกคนที่นั่นก็คงจะเอ็นดูปราณีต่อแก้ว แก้วจึงแลดูผุดผาดสะอาดตากว่าอยู่ที่นี่มากมายนัก คงไม่มีใครอีกแล้วที่มีจิตใจมืดมัวเหมือนลูกสาวของแก เป็นยังไงบ้างลูก อยู่ที่ไร่ฝางคำ พ่อเลี้ยงฝางคำกับเมียของท่านดีกับเองหรอกหรือ ท่านดีต่อแก้วทั้งสองคนจ้ะ ย่าก็นึกว่าอย่างนั้น เพราะเองเป็นน้ำเป็นนวลกว่าอยู่ที่นี่หลายเท่า แกพูดพร้อมกับถอนใจออกมาเบาๆ และก่อนที่แก้วจะพูดว่าอะไร แกก็ได้กระซิบถามเหมือนเกรงลูกสาวจะได้ยินว่า นี่เองรู้หรือยังว่าป้าเขาไปรับตัวเองมาทำไม แม่นายสารพีบอกแก้วว่าป้าไถ่ตัวแก้วมาก็เพื่อให้แก้วไปอยู่กรุงเทพกับคุณนายทองเย็น จริงหรือจะย่า แก้วถามตอนท้ายและมองดูย่าด้วยประกายตาซื่อบริสุทธิ์ แม่ของนางพวงพยักหน้ารับพร้อมกับยกชายผ้าแถบที่ห่มอยู่ขึ้นมาซับน้ำตา คุณนายทองเย็นนี่เขาเป็นใครกันจ๊ะ คราวนี้แกส่ายหน้า ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาเป็นใคร รู้แต่ว่าเขาเป็นคนกรุงเทพ ชอบขอเอาเด็กผู้หญิงหน้าตาดีๆไปเป็นลูกบุญธรรม ความจริงหากจะพูดให้ถูกต้อง ต้องพูดว่าซื้อไม่ใช่ขอ ย่าหมายความว่า ป้า ป้าขายแก้วให้คุณนายทองเย็นไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ ย่าจ๋า แก้วถามเสียงเครือแผ่ว พร้อมกับโอบกอดไปรอบตัวย่า แกจึงโอบกอดแก้วไว้เช่นเดียวกัน พร้อมทั้งบอกด้วยเสียงสะอื้นว่า ใช่ ลูก ค่ำนี้คุณนายทองเย็นนั่น เขาจะมารับตัวเองไปแล้ว เพราะพรุ่งนี้เขาจะออกเดินทาง ย่า น้ำตาของแก้วไหลพรากสะอื้นออกมาแผ่วๆ ทำ ทำไมย่าไม่ห้ามป้าไว้ละจ๊ะ ทำไมย่าปล่อยให้ป้าขายแก้วไป เด็กสาวถามอย่างน้อยใจตัดพ้อ ทำไมย่าจะไม่ห้าม อ้าว นั่นเกิดโศกาอาดูลอะไรขึ้นมาอีกล่ะ เสียงแปลนๆของนางพวงดังขัดขึ้นเมื่อก้าวเข้ามา เห็นแม่ของหล่อนกับแก้วกอดกันร่ำไห้ พวง เอ็งจะเลิกลมเรื่องขายแก้วมันเสียไม่ได้หรือ แกถามลูกสาว มองดูด้วยสายตาวิงวอน ขอร้อง ใครบอกแม่ว่าฉันขาย ฉันยกให้เขาไปต่างหาก หวังดีอยากจะให้อีแก้วของแม่กลายเป็นคุณหญิงคุณนายไปภายหน้าหรอก หล่อนลอยหน้าพูดอย่างผู้ที่ถูกกำชัยชนะไว้ในมือ เอ็งนะหรือหวังดี ผู้ให้กำเนิดถามเสียงเยาะ ก็ฉันนะสิ ฉันบอกแม่แล้วไงเล่าว่าคุณนายทองเย็นเขาขออีแก้วไปเป็นลูกบุญธรรม อีกหน่อยก็ไปได้ดี มีความสุข ครั้นจะนึกขอบใจฉัน ยายพันมองดูลูกสาวของแกอย่างชิงชัง รังเกียจ หากนางพวงเป็นคนอื่น ไม่ใช่ลูกในไส้ของแก แกจะไม่ยอมคบค้าสมาคมพูดจาด้วย นี่ อีแก้ว อย่ามาทำสำออยให้ข้าหมั่นไส้หน่อยเลย ข้าไม่ได้ส่งเอ็งไปนรกหรอก รู้เอาไว้ซะด้วยสิ ข้าส่งเอ็งไปสวรรค์ต่างหากล่ะ ผู้ชายที่กรุงเทพน่ะ มีให้เอ็งเลือกเยอะแยะไป ไม่ต้องมาอะไรอาวรลูกชายของพ่อเลี้ยงฝางคำนักหรอก หรือว่าเขามีอะไรดี ป้า นางพวง แกยกมือขึ้นชี้หน้า พางลูกเรียกลูกสาวเสียงสั่น นางปากโสโครก โสโครกยังไง นี่แม่คงเข้าใจว่าอีแก้วยังเป็นเด็กไร้เดียงสาอยู่กะมั้ง รู้เอาไว้ด้วยสิ ว่ามันน่ะ รู้จักให้ท่าผู้ชายแล้ว พูดจบ หล่อนก็เดินกระแทกส้นเท้าปึงๆออกไป ไหนๆ แก้วก็จะจากไปแล้ว ขอพูดจาถากถาง หยามเยาะให้หนำใจ เพราะต่อไปจะไม่มีโอกาสได้พูดอีก นอกจากจะนั่งนอน นอกจากจะนั่งนึก นอนนึก ถึงอนาคตอันมืดมนของสายเลือดศัตรูให้สุขสบายใจ ทำไมหล่อนจะไม่รู้ว่าคุณนายทองเย็นผู้นั้นเที่ยวกว้านซื้อเด็กสาวที่หน้าตาหมดจดงดงามไปทำอะไร หล่อนรู้อาชีพของคุณนายทองเย็นดี เพราะรู้นะสิ หล่อนถึงได้ขายแก้วไป ความงดงามซึ่งได้รับจากพาดและเหมือนวาดรวมกัน พอไปถึงกรุงเทพ แก้วคงไม่แคล้วถูกคุณนายทองเย็นรีบขายให้แก่ใครสักคน จากมือหนึ่ง แล้วก็ผ่านไปมือสอง สาม สี่ ไม่มีที่สิ้นสุด ช่างสาใจ สะใจหล่อนนัก สำหรับการแก้แค้น ซึ่งหล่อนได้รอคอยมาเป็นเวลานาน คุณแม่คะ เสียงเรียกเบาๆอย่างอ่อนหวาน พร้อมกับการถูกสัมผัสด้วยการจูบที่ต้นแขน ทำให้สุภาพสตรีวัยกลางคน เจ้าของร่างโปร่งบาง ซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้นวมตัวยาว เคลื่อนไหว และหันไปยังทิศทางที่มาของเสียง ซึ่งก็ได้พบว่าลูกสาวแต่งกายงดงาม คล้ายกับเตรียมจะออกไปธุระนอกบ้าน ยืนยิ้มอยู่อย่างน่ารัก นาฏ จะไปไหนเหรอจ๊ะ แต่งตัวสวย คุณแม่ ถามยิ้มยิ้ม นาฏหรืออีกในหนึ่ง นางสาวปิยนาถวโรดม เบิกตาโตยิ้มอย่างขันขัน คุณแม่ลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าเดี๋ยวพี่โนกับคุณศูนย์จะมาแวะรับนาฏไปดูหนัง พี่โนที่ปิยนาถพูดถึงคือ มโนวโรดม บุตรชายของนายประพันธ์ ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของนายประพันธ์ บิดาของปิยนาถ ส่วนศูนย์เป็นสหายคนสนิทของมโน อ๋อ จริงสิ แม่ลืมไปว่านาฏมีนัดกับตาโนและคุณศูนย์ ความจริงนาฏนัดกับพี่โนค่ะ คุณพระอาทิตย์นั่นไม่เกี่ยว เขาขอโดยสารไปด้วยต่างหาก ปิยนาถเชิดหน้าน้อยๆ เมื่อพูดถึงศูนย์ เพื่อนสนิทของพี่ชาย นาฏพูดเหมือนไม่ชอบคุณศูนย์ คุณน้อยพูดขึ้นลอยๆ เรื่อยๆ ชื่อของเขาแปลว่าพระอาทิตย์ แต่เขากลับเหมือนภูเขาน้ำแข็ง นาฏไม่เข้าใจว่าเขาสนิทกับพี่โนได้ยังไง ปิยนาถวิจารณ์ศูนย์เสียงเยาะ นาฏหมายความว่ายังไงลูก ที่ว่าคุณศูนย์เหมือนภูเขาน้ำแข็ง มารดาถามอย่างสงสัย แต่ยังไม่ทันที่ปิยนาถจะตอบ ทั้งเธอและผู้เป็นมารดาได้ยินเสียงรถแล่นมาจอดหน้าตึก พร้อมกับเสียงเปิดประตูรถ เข้ามากันแล้วกำมังจ๊ะ คุณน้อยคาดคะเน ค่ะ ธิดาสาวตอบรับ แทนที่จะเดินออกไปต้อนรับพี่ชาย เธอกลับเดินอ้อมมาทรุดตัวลงนั่งข้างผู้ให้กำเนิด อ้าว ทำไมหน้าไม่ออกไปดูละจ๊ะ ว่าใช่พี่โนหรือเปล่า เดี๋ยวก็ทราบค่ะ เธอตอบเสียงอ่อน ไม่ยอมสบดวงตาที่บอกถึงความฉงนสนเท่ของมารดา และอีกอึดใจต่อมานั้นเอง สองแม่ลูกก็ได้ยินเสียงร้องถามเอะอะของมโน เจ้าของบ้านไปไหนหมดเนอะ แขกแขกมาแล้ว พร้อมกันนี้เขาก็ได้ก้าวพรวดเข้ามาในห้องนั้น โดยมีร่างสูงแข็งแรงของเพื่อนรักของเขาก้าวตามมาห่างๆ ภูเขาน้ำแข็งของปิยนาถวโรดมนั่นเอง เขาคือ ศูนย์ อินสวง จบบทที่สี่